สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็วันนี้รีวิวอาหารคนเดินทางครับ เจอมาใหม่ ยี่สิบเก้า บาทสขอนแก่นนะครับ หมูยอยำแซ่บนะฮะ เขาบอกว่าพร้อมทานได้ หรือจะไมโครเวฟก็ได้นะฮะ แปดสิบ กรัม น้ำยำ ยี่สิบ กรัม น้ำหนักสุทธินะฮะ ก็มีน้ำยำมา คือคนไทยชอบกินหมูยอยำนะครับ สขอนแก่นเนี่ยเขาทำหมูยออยู่ ก็ มาขายพร้อมน้ำยำเลยครับ อันนี้น่าสนใจดี ก็เดี๋ยวลองชิมเขาดูครับว่าจะเป็นยังไง แต่ก็ ยี่สิบเก้า บาทก็จะถือว่าแพงอยู่นะ ซองเป็นแบบตั้งได้นะครับ อันนี้ออกแบบให้ตั้งได้ แต่สำหรับคนเดินทางกินได้สะดวก ซองน้ำยำนะครับ ซึ่งเขาอยู่ในตู้ที่มันแช่เย็นอยู่นะฮะ เขาจะ แยกเอาสกอตเทปปิดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะฉีกซองครับ เอาฉีกซองออกมาแล้วครับ นี่ครับหมูยอ ขออนุญาตหยิบชิม จะเป็น หมูยอเนื้อนวลนะครับ เพราะว่าอาจจะผลิตในแบบอุตสาหกรรม ถ้าเป็นหมูยอทางอีสานอุบลหรือว่า นครพนมหรือหลายๆที่เนี่ย เขาจะเป็นเนื้อที่หยาบกว่าครับ อย่างนั้นจะกินอร่อยกว่านะ แต่อันนี้ก็คือ ก็การผลิตอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะได้ระดับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเอาน้ำยำใส่ครับ ครับก็ เทน้ำยำลงไป ทำยังไงดี อืม ใช้นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้าด้วยกัน อืม มาดูครับ หมูยอยำแซ่บนะ ผม <laughs> ไม่ได้ครับ ผมกะว่าจะเอาจิ้ม เดี๋ยวนะ จิ้มได้แล้วครับ ผมประยุกต์เอา หลอด นมหลอดโยเกิร์ตนะครับ มาใช้แทนนะครับ น้ำยำนี้จะออกแบบเป็นรสแดงนะ คือไม่ใช่ มันผมว่าน้ำยำมันจะมี ที่คุ้นๆกันอะ จะมีรส เขียว รสพริกเขียวกับรสพริกแดง อื อันนี้ออกพริกแดงครับ ก็เปรี้ยวหวานนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นน้ำยำที่แบบรสออกมะนาว หรือเป็นพริกเขียวนะ อืม เป็นอีกรสหนึ่ง ก็ไม่เลวครับ แก้เลี่ยน ถ้าคนเบื่อแล้วอยากกินอะไร แซ่บๆหรือว่าเป็นกับแกล้มนะ ผมไม่โพสต์เบียร์ แนะนำกับแกล้มนี่ ผิดกฎหมายไหมครับ คงไม่ผิดนะ เพราะว่า กับแกล้มเนี่ย เป็น อาหารในวัฒนธรรมนะครับ จริงๆกฎหมายไปบีบวัฒนธรรมมากก็ไม่ได้นะ เนี่ย ใช้ได้ครับ แต่ว่าผมชอบแบบน้ำยำแบบพริกเขียวมากกว่า แต่อันนั้นเขาคง ควบคุมคุณภาพได้ยากนะครับ ก็เลยทำแบบนี้มา หมูยอยำแซ่บครับ ก็ใช้ได้ครับ เรามีภาษาจีนด้วย เนี่ยเขาใช้คำว่า spicy Vietnamese sausage นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ย เรารับมาจากทางเวียดนาม แล้วก็ สไตล์ลักษณะการทำแบบนี้ครับหมูยอ นะ แต่ว่าหมูยอบ้านเราก็ไม่เหมือนกับบ้านที่เวียดนามซะทีเดียวนะ เวียดนามก็จะมี หลายแบบประหลาดพิสดารมากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปใน Channel feelthai นะครับ พิมพ์คำว่า F W E L T H A I นะครับ ตามชื่อ Channel เนี่ย เว้นวรรคแล้วคำว่าหมูยอ แล้วก็เวียดนามนะครับ จะเจออะไรเยอะ ก็ ยี่สิบเก้า บาทครับ แล้วพบกันใหม่ครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube สำหรับเป็นกับแกล้ม ผมว่า work เวลากลางคืน ที่ไม่รู้จะไปซื้ออะไรแบบนี้ที่ไหน นะฮะ หมูยอยำแซ่บ สขอนแก่นครับ สวัสดีครับ